โอเคครับ วันนี้พี่ป๊อปอยู่กับลูกศิษย์นะครับ ชื่อน้องไม้ วันนี้เราอัดคลิปกันวันที่เท่าไหร่ครับไม้
31ครับ
31 ธันวาคม 2565 นะครับ ต้องบอกว่าคลิปนี้ไม่มีการเตรียมตัวมาก่อน คือสดมาก น้องไม้มาจากขอนแก่นนะ เมื่อกี้ก็คือไลน์มาหาพี่ป๊อปบอก พี่ป๊อปครับ พร้อมสอบแล้ว พี่ป๊อปก็บอกงั้นมาเลย สอบสดๆเลยตรงนี้ คราวนี้ก่อนที่เราจะสอบสดๆเนี่ยสิ่งที่พี่ป๊อปจะอยากจะบอกทุกคนเสมอก็คือพหุนามเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำคัญแบบ ขั้นสูงสุด ย้ำในหน้าเพจมาหลายร้อยรอบแล้ว เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่พี่ป๊อปเอาไว้ทดสอบเด็กในห้อง ถ้าใครอยากฝึกก็คือฝึกไปตามนี้ไม้ครับพี่ป๊อปให้เวลาเท่าไหร่ครับ40 ข้อ
1 นาที 10 วิครับ
1 นาที 10 วิอันนี้คือ ให้แบบ ไม่รู้อะถ้าทำได้ก็คือแปลว่าเราจะเก่งพหุนามแล้วแหละอ่ะโอเคพร้อมไหม
ครับ
โอเค เริ่มครับ
x ลบ8 ลบ1 ลบ6 ลบ5 x บวก3 x บวก2 x บวก5 บวก4ลบ8ลบ5 x บวก2 x ลบ1 x บวก8 x บวก7 x ลบ5 x บวก2 x บวก8 x ลบ1 x บวก x บวก6 ลบ3 x บวก5บวก5 x บวก6 ลบ5 x บวก6 x บวก2 x ลบ7 x บวก4 x ลบ6 ลบ1 ลบ11 x ลบ1 x ลบ3 x บวก2 x บวก8 x ลบ3 x ลบ9 x บวก4 x บวก7 x บวก5 x ลบ5 x บวก4 x บวก9 x ลบ3 x บวก6 x บวก4 x บวก17 x ลบ2 x ลบ9 x บวก3 x บวก11 x บวก2 x ลบ17 x ลบ17 x บวก5 x ลบ10 x ลบ12 x บวก3 x บวก7 x ลบ5 x ลบ8 x บวก2 x ลบ6 x ลบ4 x ลบ12 x บวก2 x บวก6 ลบ4 x ลบ7 x บวก3 x บวก7 x บวก3 x ลบ8 x บวก4 x ลบ9 x ลบ2 x ลบ12 x ลบ3 x บวก9 x ลบ7 x ลบ8 x บวก5ครับ
โอเคทำไป51วินาที เชื่อว่าคนที่ฟังคลิปอยู่อาจจะตกใจแบบ พูดอะไรอยู่ แต่พี่บอกฟังรู้เรื่อง
ขอบคุณครับ
ไม่ คือคนอื่นเขาอาจจะคิดว่า เอ๊ะสองคนนี้ทำอะไรกันอยู่ พูดภาษาอะไรกัน นี่คือเราให้คิดแยกตัวประกอบพหุนามถูกไหมครับ3พจน์2วงเล็บ ด้วยความรวดเร็ว คือคราวนี้ อย่างที่บอกเนอะว่าการทำพหุนามคือมันทำได้มันเป็นสิ่งที่ดี แต่สุดท้ายมันก็ต้องทำได้และทำได้ดีด้วยนะครับ ก็ดีทำได้ขนาดนี้เพราะว่าพี่ป๊อปเชื่อมั่นมากมายว่า สิ่งที่พี่ป๊อปให้เราฝึกเนี่ย แล้วเราทำได้ขนาดนี้ เวลาเราโตขึ้นไปม.ปลายเราจะสบายเนอะยังไงวันนี้พี่ป๊อปดีใจด้วยที่แบบ performance ออกมาดีมากนะครับ แล้วก็ถือโอกาส Happy New Year เลยแล้วกันนะครับไม้โอเคเนอะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณ
แล้วเจอกันนะครับในคลาสเรียนอาทิตย์หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ